เดี๋ยวเอาป้อมก่อนนะครับเพื่อนๆ โอ้ยมีดาบกด ดาบกดเหรอจ๊ะ จ้าเอ๋ ดึงอะไรเพื่อน ดึงอะไรอ่ะ ดึงคลิปเสยมาซาน มาแล้วจ้า แตกสองเป้าไต่คลิปไปก่อนตัวหนึ่งครับเพื่อนๆ แทงสาม ไอ้ตรงนี้มีคลิปใช่ไหม เราก็ไหลไปกับคลิปได้ครับเนี่ย ส่วนนะจ๊ะ ส่วนนะจ๊ะ ว่าเราไม่แรงเหรอเพื่อน หืม ไปแล้วจ้า สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends Bang Bang Can you smile in the trying do something wrong กันด้วยนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับพ่อหนุ่มหน้ามนของเราลานเซลอตนั่นเองนะครับ ซึ่งปรับมาใหม่เนี่ยก็ ต่างจากเดิมแค่ไม่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ skill ก็คล้ายๆแบบเดิมนะครับ แต่แค่แบบรู้สึกแอนิเมชันหรืออะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างเร็วกว่าเดิมนะครับเพื่อนๆโอเค เดี๋ยวเราไปดู skill ตัวนี้กันครับว่าฮีโร่ตัวเนี้ยมี skill ยังไงนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นเรามารู้จัก passive ของ Lancelot กันก่อนนะครับเพื่อน passive ของ Lancelot เนี่ยก็คือทุกครั้งที่ Lancelot ชาร์จเนี่ยมันจะมี stack นะครับเพื่อนๆหนึ่ง stack สามารถเพิ่ม damage ให้ Lancelot ได้ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆสูงสุดที่ สี่ stack นะครับหนึ่ง stack เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สอง stack ก็เพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้า สี่ stack ก็เพิ่ม damage ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆซึ่งค่อนข้างแรงมากเลยนะครับสำหรับการใช้ skill ของ Lancelot นะครับหนึ่งชาร์จมันจะเพิ่มชาร์จได้ยังไงก็คือเราใช้ ulti ครับเพื่อนๆเนี่ยใช้ ulti ปุ๊บมันก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นข้างล่างเห็นไหมครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือหนึ่งชาร์จนะครับหรือว่าง่ายๆเลยก็คือใช้ skill หนึ่งนะครับเนี่ยใช้ skill หนึ่งก็คือหนึ่งชาร์จนะครับซึ่งเราสามารถใช้ skill หนึ่งเพื่อเพิ่มชาร์จได้นะเพื่อนๆทำให้ skill ครั้งต่อไปของเราเนี่ยแรงมากนะครับเพื่อนๆอืมถ้าเราชาร์จแบบเยอะๆเราก็จะ skill แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อมาเป็น skill หนึ่งของ Lancelot นะครับเพื่อนๆซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้นะครับเพราะว่าอ่านตรงนี้มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพื่อนๆก็คือ skill หนึ่งเนี่ยเวลา Lancelot พุ่งไปข้างหน้า skill หนึ่งมันจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับเพื่อนๆเวลาพุ่งไปข้างหน้าเนี่ยมันจะทำสัญลักษณ์บนเครื่องหมายศัตรูศัตรูนะครับเพื่อนๆที่เราพุ่งไปโดนนะครับเนี่ย เราพุ่งโดนตัวไหนก็ช่างมันจะทำเครื่องหมายแบบนี้นะครับซึ่งเครื่องหมายเนี่ยถ้าเราโจมตีศัตรูที่ไม่มีเครื่องหมาย skill หนึ่งมันจะไม่มี cooldown นะครับเพื่อนๆอย่างไลลาตัวนี้ใช่ไหมผมพุ่งใส่ปุ๊บถ้าผมพุ่งใส่อีกทีนึงเนี่ย skill หนึ่งก็จะ cooldown นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าผมพุ่งใส่ศัตรูฮีโร่ที่ไม่มีเครื่องหมายนะครับเพื่อนๆอย่างเนี่ยตัวนี้ไม่มีเครื่องหมายใช่ไหมผมพุ่งใส่ตัวนี้ต่อตัวนี้ไม่มีเครื่องหมายเหมือนกันเห็นปะ skill หนึ่งก็จะใช้ได้อีกต่อเนื่องทันทีเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมถ้าเราพุ่งใส่ศัตรูที่ยังไม่มีเครื่องหมายนะครับเราก็สามารถใช้ skill หนึ่งได้อีกทันทีเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมแต่ถ้าเราพุ่งใส่ตัวที่มีเครื่องหมายอยู่แล้วอย่างเช่นตัวเนี้ยปุ๊บเห็นไหม skill หนึ่งมันก็จะ cooldown ทันทีเลยนะครับซึ่ง skill หนึ่งของ Lancelot ทำให้ Lancelot พิ้วมากเลยนะครับเพื่อนๆเอาไว้ใช้เก็บ stack เพื่อ skill สองแล้วก็ ulti หรือว่าเอาไว้ใช้ไต่ไปฆ่าอีกฝั่งหรือว่าไต่หนีได้นะครับเพื่อนๆสำหรับ skill หนึ่งของ Lancelot นะครับ ต่อมาเป็น skill สองของ Lancelot นะครับเพื่อนๆ skill สองเนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งศัตรูที่อยู่ตรงกลางระหว่างสามเหลี่ยมเนี่ยก็จะโดน damage แรงขึ้นไปนะครับเพื่อนๆเนี่ยตัวที่อยู่ตรงกลางจะโดน damage ของ skill เนี้ยแรงมากนะครับเพื่อนๆตัวที่อยู่ขอบๆก็โดน damage เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ skill เนี้ยจะได้รับผลจากดูดเลือด skill แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆอืมระหว่างที่เราใช้ skill นี้ใส่ศัตรูศัตรูก็จะวิ่งช้าลงด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆก็คือ skill เนี้ยสามารถใช้หลบ damage ของอีกฝั่งได้นะครับเพื่อนๆอืม ระหว่างที่เราใช้ skill เนี้ยเราจะเป็นอมตะหรือว่าเราจะล่องหนไปเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับเนี่ย อันนี้ป้อมไล่มาแล้วเราใช้ skill สองปุ๊บเห็นไหมมันสามารถหลบ damage ป้อมหรือว่าหลบ damage จาก ulti พวกตัวอื่นๆได้นะครับสำหรับ skill สองของ Lancelot นะครับเพื่อน ต่อมาเป็น ulti ของ Lancelot นะครับเพื่อนๆ ulti เนี่ยไม่ยากเลยครับแค่พุ่งชาร์จทำความเสียหายไปข้างหน้านะเพื่อนๆเนี่ยพุ่งไปนี้แล้วก็ชาร์จไปซึ่งระหว่างที่เราพุ่งไปเนี่ยเราจะเป็นอมตะนะครับเพื่อนๆก็คือแค่เสี้ยววินาทีแค่นั้นแหละครับที่เราจะเป็นอมตะนะครับเพื่อนๆสำหรับ ulti นะ ulti ไม่มีอะไรเยอะเลยครับแค่พุ่งชาร์จเฉยๆครับเพื่อนๆเนี่ยแค่พุ่งชาร์จไปข้างหน้าแบบนี้เฉยๆนะครับ ต่อมาเป็น combo ของ Lancelot นะครับเพื่อนๆ combo เนี่ยไม่ยากนะครับเราจะใช้ skill หนึ่งเพื่อเป็นการเก็บชาร์จนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะใช้ skill สองและ ulti ใส่เป้าหมายหลักที่เราต้องการทำ damage นะครับเพื่อนๆอืมก็ถ้าอีกฝั่งอีกฝั่งเป้าหมายหลักผมผมจะเล็งตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยไอตัวที่อยู่บนสุดเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักนะครับก็คือเราจะเก็บชาร์จจากที่อื่นก่อนนะครับใช้ skill หนึ่งเพื่อเป็นการเก็บชาร์จ damage นะครับเพื่อนๆอืมใช้ skill หนึ่งเราสมมติพวกนี้เป็น creep ใช่ไหมเราก็ใช้ skill หนึ่งจาก creep ไปนะครับได้สักสองชาร์จหรือว่าสามชาร์จอะไรงี้ก็ยังดีนะเพื่อนๆเราก็ใช้ ulti พุ่งเข้าไปแล้วก็ถอยมานิดนึงแล้วก็ ใช้ skill สองเพื่อทำ damage แบบนี้นะเพื่อนๆทำให้ ulti ของเราแล้วก็ skill สองแรงนะครับ เอาง่ายๆก็คือใช้ skill หนึ่งเพื่อเก็บชาร์จก่อนก่อนจะทำความเสียหายใส่เป้าหมายหลักนะครับเพื่อนๆอืม เนี่ยใช้ skill หนึ่งใช้ใส่ creep หรืออะไรไปก็ได้นะครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะ skill ใส่เป้าหมายหลักที่เราต้องการทำ damage ใส่เยอะๆได้แรงมากนะครับเพื่อนๆสำหรับการทำแบบนี้นะครับอืมเก็บชาร์จเก็บชาร์จเก็บชาร์จ skill ใส่เป้าหมายหลักแบบนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับการ combo Lancelot นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู item กันครับว่าฮีโร่ตัวนี้ออก item ประมาณไหนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือเซต item อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับเพื่อนๆผมก็จะออกเป็นรองเท้าเกราะกันกายภาพนั่นแหละครับแล้วก็ชิ้นแรกจะออกเป็นขวานสงครามเลยนะครับเอาไว้เก็บ stack แล้วชาร์จ damage ใส่อีกฝั่งให้แรงๆนะครับเพื่อนๆต่อมาก็จะออกเป็นดาบเขียวเลยนะครับเพื่อนๆทำให้แบบ ตัวบางๆในช่วงต้นเกมเนี่ยเรา combo เดียวแทบร่วงเลยนะครับเพื่อนๆหรือบางตัวอาจจะตายเลยก็ได้นะครับต่อมาก็เป็นสามง่ามครับเอาไว้ลด cooldown แล้วก็ทำให้เรามี true damage นะครับทำให้แบบเรา skill skill เสร็จเราตีธรรมดามันแรงขึ้นเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆต่อมาก็จะเป็นตายเกิดนะครับเอาไว้แบบเป็นเซต item พื้นฐานนั่นแหละครับชิ้นสุดท้ายผมจะออกเป็นเสียงแห่งสายลมนะครับเอาไว้เพิ่ม speed การเคลื่อนไหวแล้วก็เพิ่ม speed การโจมตีนะครับเพราะว่าบางทีเราอาจไม่มี skill เราก็สามารถตีธรรมดาแรงนะครับเพื่อนๆเพราะตัวเนี้ยตีธรรมดาแรงอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆหรือว่า item สำรองก็จะมีดาบคิแล้วก็ดาบเจ็ดสมุทรอันนี้ครับซึ่งดาบเจ็ดสมุทรบางทีแบบเกมสูสีมากอะไรงี้หรือว่าเกมเราตามนะครับเราก็อย่าเพิ่งออกดาบเขียวนะครับเพื่อนๆเอาดาบเจ็ดสมุทรมาใส่แทนดาบเขียวในช่องนี้นะครับเพื่อนๆอืมก็คืออันนี้สำหรับเกมที่เราตามนะครับเพื่อนๆหรือว่าเกมสูสีนะครับเราก็ใช้ดาบเจ็ดสมุทรแทนดาบเขียวเพราะว่าดาบเขียวมันค่อนข้างแพงนะครับเพื่อนๆส่วน emblem ที่ผมใช้ก็จะเป็นนักฆ่าเซตฆ่าแล้วได้เลือดนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็จะอัพวิ่งไวอัพเจาะเกราะแล้วอันสุดท้ายจะเป็นฆ่าแล้วได้เลือดนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับว่าฮีโร่ตัวเนี้ยเล่นได้ประมาณไหนนะครับเพื่อนๆ
Welcome to Mobile Legends!
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับซึ่ง เสียงจิ้งหรีดดังมากเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> คือผมอ่านไปอันเนี้ยน่าจะเกมที่ห้านะครับเพื่อนๆอีกฝั่งเขากดยอมอย่างเดียวเลยก็เลยทำให้แบบต้องอัดใหม่อัดใหม่เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆพูดจนคอแห้งแล้วนะครับเนี่ย ก็ถ้ามีเสียงจิ้งหรีดก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็อีกฝั่งมีฟังโก้นะครับอาจจะโดนตัดป่วนบูได้นะเพื่อนๆ จริงๆเราควรไปเอาเลสก่อนนะ แต่ไม่เป็นไรครับเราเดินมาแล้วก็เอาไปเลยนะครับเพื่อนเราไปค้ำให้อยู่นะครับ ถ้าแบบเรากดมาคนเดียวแล้วอีกฝั่งมีฟังโก้หรือว่าไทเกียวอะไรเงี้ยเราควรไปเอาเลสก่อนนะครับเพื่อนๆอืม โอเคเราเราจะเก็บฟาร์มอันนี้ไว้กดใส่ไอตัวเขียวๆตรงกลางนี่นะครับเพื่อนๆถ้าเราได้ก่อนเราก็จะได้เปรียบนะครับ จะเอ๋ ดึงอะไรเพื่อนดึงอะไรอ่ะดึงคลิปเสยมาซาน มาแล้วจ้า แตกสองเป้า โอเคได้มาตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับ ไปฟาร์มต่อครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนนะเพื่อให้เราได้เปรียบนะครับเพื่อนๆ พยายามเก็บ skill หนึ่งไว้นะครับเพื่อนๆเอาไว้ไต่นะ ป่าเขาอยู่บนครับ เดี๋ยวเราเอาเต่าเลยก็ได้ครับ แต่มีฟังโก้เห็นนะ ไม่เป็นไรครับ สิบสองวิ เรารอกด spell กดก็ได้นะครับเพื่อนๆ ไออลูกาดไม่น่าจะมาทันครับ นะมีเพื่อนเราไปค้ำแล้ว โอเค ได้เต่ามาแล้ว เอ็ดเมอร์ยังไง เล่นไหม นี่ไงจ้วง ต้องหาที่ไต่นะครับเพื่อนๆ แต่ mana patch เนี้ยลาน mana ค่อนข้างเปลืองนะครับเพื่อนๆ จริงๆก่อน patch ก่อนหน้านี้มันก็เปลืองไปกว่านี้นะครับ อันนี้มันเพิ่งแบบ buff อย่าให้ mana ลดเยอะเกินไปนะเพื่อนๆ ไม่งั้นแบบถ้าไม่มีบูนี่ใช้ skill สองได้ประมาณสองครั้งครับ mana หมดนะ ตัดทรัพยากรฝั่งเขาให้ได้เยอะสุดนะครับเพื่อนๆ ถ้าแบบเกมเราได้เปรียบแบบเนี้ยเราวิ่งตัดเลยครับ อันนอมีความอยากรู้อยากเห็นป่ะเพื่อนฮะ <laughs> มีเพื่อนเรารอซ้อนอยู่ครับ สอง หนึ่ง สวย อู้ข้างล่างเขาโดนเยอะแล้วอะ อลูกาดยังไงเพื่อน เอาเปล่า หนีไปแล้ว ฟาร์มไปก่อนครับ ลงลงไปช่วยเพื่อนเอาตัวนี้ก่อนก็ได้นะ เอ็ดเมอร์เขาน่าจะกดชาล้างไปแล้วครับ เมื่อกี้ตอนที่เรามา gank ตอนแรกนะ ต้องจำ skill ของอีกฝั่งด้วยนะครับเพื่อนๆ อืมแทงไม่ถึงนะ เอาเพื่อนไม่พาออกมา โอ้โดนลากเข้าไปตายนั่นน่ะ กลู เอ้า <laughs> สงสัยเขาเล่นกลูไม่เป็นนะครับเพื่อนๆ อืม ดูช่อง SAY เจ็ดสองได้นะครับเพื่อนๆ โอเค เพื่อนติ๊กเต่านะครับ แสดงว่าอีกฝั่งอยู่ตรงเต่านะ เราต้องรีบไปนะครับ ทันปะเนี่ย ไม่น่าทันนะครับ แต่ว่าถ้าไปเก็บคนน่าจะได้อยู่นะครับ แรงนะจ๊ะ นี่ไง แตกอีกหนึ่ง ไหนวันว่านฮัลโหล มานาเราจะหมดก่อนนะเพื่อนๆ มานาหมดนะ เราไปดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูบนให้เพื่อนก่อนครับ เราค่อยไปฟาร์มนะครับ เนี่ย mana เรามีไม่พอเราก็แค่เคลียร์เลนให้เพื่อนก็พอนะครับ no mana เพื่อน no mana เอาออกแล้วอะ <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นแฟนนีครับก็เลยเอาไอ้ no mana ออกแล้วนะ ช่วงนี้แบบอืมแฟนนีโดนปรับมาใหม่เลยไม่ค่อยอยากเล่นนะครับเพื่อนๆ โอเคได้ mana มาแล้ว อืมเราไปน่าจะได้หมดนะครับเนี่ยไต่ creep ไปก่อนตัวหนึ่งครับเพื่อนๆ แทงสาม อีกตัวหนึ่งเพื่อนตัวหนึ่งตัวหนึ่ง อืม เราโดนดึงก่อนนะครับเพื่อนๆจังหวะเมื่อกี้นะ อารูมาเติมแล้วเอ้ยกูนายถอยเลยตายฟรีนั่นน่ะนั่นไง ถ้าเลือดเหลือน้อยแบบนี้ไม่ควรอยู่นะครับเพื่อนๆเลือดเหลือน้อยควรถอยเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ไปก็อยู่ไปก็ไม่กล้าเข้านะครับอยู่ไปเราก็เข้าไม่ได้ใช่ไหมอืมเรารีบกลับไปเติมเลือดเรารีบกลับมาใหม่ดีกว่านะครับ สำหรับเพื่อนๆหลายคนแบบอาจจะยังแบบเอ้ยเลือดน้อยเดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับอะไรเงี้ยเราช่วยเพื่อนจริงๆช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับสำหรับฮีโร่บางตัวนะ ควรแบบไปเติมเลือดแล้วก็ค่อยกลับมาใหม่นะครับเพื่อนๆ เราต้องออกตัดฮิวแล้วนะครับ ลานก็ออกตัดฮิวได้นะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องให้ไอ้นี่ออกอย่างเดียวนะครับ อืม โอเคเดี๋ยวเราเอาเต่าก่อนครับ เอาเอากลางไปก่อนนะป้อมสำคัญกว่าเต่านะครับ เพื่อนตีเต่าอยู่โอเค อีกฝั่งเห็นฝั่งด้านเห็นเราไหลไปหามันว่านได้ครับถ้ามี creep ตรงนี้นะแต่ไม่มี creep อะไม่เป็นไร โอเค ชูเขาไม่ได้ปล่อยให้เรานะครับ เนี่ยถ้าแบบอีกฝั่งเป็น support ที่แบบขาตายแบบเนี้ยถ้ามี creep อยู่ที่ยังไม่ได้เคลียร์เราสามารถไต่ไปเอาได้เลยนะครับเพื่อนๆ เอาเลยเอาเลย เอาทำไมเตะไปฝั่งนู้นนะเพื่อน จ้าเอ๋ฟอรีน โอเคเดี๋ยวไปเติมบนต่อครับ เราค่อนข้างเติมเกมเร็วนะครับเพื่อนๆ ไอ้ตรงนี้มี creep ใช่ไหมเราก็ไหลไปกับ creep ได้ครับเนี่ย ส่วนนะจ๊ะส่วนนะจ๊ะ ว่าเราไม่แรงเหรอเพื่อน หืม อีกตัวหนึ่ง <laughs> ฮ่าไอตัวนี้เล่นลิ้นอ่ะแตกไปดิเล่นลิ้นเหรอ เดี๋ยวเราหาโอกาสครับเราเลี้ยง creep ไว้ตัวหนึ่งครับเอาแต่ creep ตายไปแล้วอะครับเวลาเขาสะบัดล่มทีเดียว creep ตายเลย <laughs> แรงมากนะครับ สำหรับ คนเล่นเป็นก็แรงนะครับคนเล่นไม่เป็นก็ไม่ค่อยแรงนะ คากุระที่กดมาด้วยกันนี่เขาเล่นคากุระไปพันกว่าแมตช์นะครับเพื่อนๆ โปรคากุระนะ หาที่ไปก่อน ไปไหนดี ไปไหนดีโอ้เอ็ดเมอร์ เอ็ดเมอร์ patch นี้ไม่ค่อยถึกเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับเพื่อนๆอืม แบบโดนลุมก็ตายง่ายอยู่ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมบอกเป็นเกาะเกิดมาก่อนครับ ห้า สี่ เดี๋ยวเอาบูตรงนี้แล้วค่อยขึ้นไปเติมเพื่อนตรงนู้นนะครับ เราอย่าใช้ skill หนึ่งให้มัน cooldown นะครับเพื่อนๆ ใช้แทงให้โดนแค่ตัวละครั้งสองครั้งพอนะครับ เขาปิดบนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอ้แต่อยู่ตรงนี้สาม
Launch attack! An ally has been slain.
ได้มาหนึ่ง เดี๋ยวเรารอ cooldown ครับเพื่อนๆ วิ่งรอ skill นะ โอเค โอ้ยอารูหิวจัง แตกเองไปดิอารู <laughs> หิวหิว ผมไม่แน่ใจว่าเขากัดไปแล้วหรือยังนะครับ ไอตัวเนี้ย นี่ไงทำมาเป็นจุกทำมาเป็นจุกเหรอเพื่อน โอ้โห คนหิวเลยฝั่งนู้นแต่ละตัว กูเราก็หลุดไปแล้วนะครับ ตอนเนี้ย อืม สงสัยต้องเล่นหลอดแล้วแหละ ผมไม่ค่อยอยากตีหลอดนะครับ ถ้าเล่นคลาสสิก อีกฝั่งเขาชอบงอแงนะครับ ว่าแบบ เอ้ย คลาสสิกไม่เอาหลอดสิ อะไรเงี้ยนะครับ เออโดนดึง ไม่เป็นไร เรา skill สองเพื่อลด damage ไปได้หนึ่งทีนะครับเพื่อนๆ โอเค ได้ก่อเกิดมาแล้ว ฟังโก้ก็ฟังโก้เถอะ เฮ้ยอลูกาด โอ้โห ทำไมนายเปรี้ยวจังอะเพื่อน จ้วง ไปแล้วจ้า เขาเป็นแท้งนะครับ เราตีไม่ค่อยเข้านะ ถึงจะสี่ต่อห้าแต่ไม่ต้องเอาหลอดก็ได้มั้ง ได้ปะ ถ้าแบบอีกทีนึงไม่ไหวก็ค่อยเอาหลอดนะครับเพื่อนๆ <laughs> วันว่านเขาพุ่งไปเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยเอาหลอดหลังสิบสองนาทีก็ได้นะครับเพื่อนๆ มันจะเป็นหลอดที่มี skill นะ เวลาที่แบบมันใกล้ถึงป้อมปุ๊บ มันจะพุ่งตีป้อมให้เราทีนึงนะครับ ถ้าแบบป้อมเหลือครึ่งหลอดอย่างป้อมล่างเนี้ย มันก็ตีทีเดียวตายเลยนะครับ ถ้าหลอดได้วิ่งใกล้ป้อมแล้วนะ อืม โดนดึงก่อน แตก ฝั่งเราเสียเปรียบครับ ธรรมดาอยู่แล้วนะ มันสี่ต่อห้า เดี๋ยวรอรับหลอดข้างในครับ โอเค เอาเลยเพื่อน เอาเลย มีฟิกเปล่า อืม
Enemy has been slain.
damage เราตีธรรมดาก็แรงแล้วนะครับเพื่อนๆ
Turret has been destroyed. Our turret is under attack.
ถ้าแบบมีเพื่อนเปิดให้เราเนี่ยเราสามารถตามไปเก็บงานได้หมดเลยนะครับเพราะว่าเราค่อนข้างแรงนะครับตอนเนี้ย ถ้าเราไม่โดนก่อนนะโดนฟังโก้ก่อนอย่างเช่นฟังโก้ในป่าเนี่ยว่าแล้ว <laughs> พูดยังไม่ทันไม่ทันจบเลยเพื่อน ไปดีกว่า <laughs>
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
เราเดาเอาได้ครับไอ้ฝั่งเขาอยู่ตรงไหนนะเอ้ยดันไปเลยกลับมาทำไมดันเลย โอเคจังหวะนี้น่าจะได้หมดนะครับเพื่อนๆ
Okay. You have slain an enemy. Double kill. An enemy has been slain.
หมดไหมล่ะหมดไหมล่ะ
Double kill.
อีกฝั่งเขาแบบเขาไม่มีตัวหยุดเรานะครับแล้วแบบเขามาเล่นข้างหน้าแบบนี้ฟังโก้ก็กัดไปแล้วใช่ไหม ผมก็เลยมั่นใจว่าเราต้องได้หมดนะครับเมื่อกี้
Shut down. An enemy has been slain. Wiped out. Sorry.
โอเคเดี๋ยวเรารีบจบเลยดีกว่าครับสี่ต่อห้าเดี๋ยว late มามันจะเสียเปรียบนะครับเพื่อนๆเพราะเกมเขาเล่นห้าห้านะถ้าสี่ต่อห้ามันก็แบบมันก็สู้ยากนะครับ
Your team destroyed a turret.
ไปแล้วจ้าโอ้โหมีการหิวมีการหิว เก็บ support ไปก่อนก็ดีนะครับเพื่อนๆเพราะว่า support ตัวนี้ค่อนข้างขาตายนะครับ มี creep ชนไหม โอเค
Free.
ไป ไม่รู้ว่าจะเอาหลอดหรือเปล่าถ้ามีรองเท้าเราก็จะตีหลอดแรงนะครับสำหรับพวกตัวฟาร์มที่เอารองเท้ามานะ โอเคเพื่อนเราเล่นไปแล้ว โอเคได้มาหนึ่ง สวยแบบนี้หมดหมดหมด
Kill. Mega kill.
ไหลไหม โอเค เอา skill ค้าง ฝั่งเขาเหลืออ๋อเหลือเอ็ดเมอร์กับวันว่านนะครับเดี๋ยวเอาป้อมก่อนนะครับเพื่อนๆ โอ้ยมีดาบกด ดาบกดเหรอจ๊ะ แบะหายไปหนึ่งชีวิตครับ อีกหนึ่งชีวิต ไม่รอดเหมือนกัน <laughs> โอเคผมเปลี่ยนออกเป็นตัดฮิวกับคีใหญ่แล้วนะครับเพื่อนๆผมจะไม่ออกเสียงแห่งสายลมแล้วนะครับเอาไว้แบบตีแบบเน้น damage หนักๆเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามัน late แล้วนะ ฝั่งเราก็สี่ตัวด้วยนะครับถ้าเมื่อกี้เราไปตีป้อมก็น่าจะจบอยู่นะครับถ้าไปตีป้อมด้วยกันนะ แต่ว่าเราจะฟาร์มช้าหน่อยเพราะว่ามันไม่มีรองเท้าฟาร์มนะครับเพื่อนๆ ถ้าแบบจังหวะแบบเราขายของทิ้งหมดไปแล้วเนี่ย แล้วเราจะเอาเอาหลอดอีกครั้งหนึ่งเราก็ขาย item ชิ้นไหนสักชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วค่อยเอาหลอดนะครับ อืม ซื้อรองเท้าเพื่อเอาหลอดนะ เพราะว่ารองเท้ามันก็เหมือนดาบฟาร์มนั่นแหละครับ โอเค ตัดทรัพยากรเขาก่อนนะ เดี๋ยวรอชูมาเปิดครับ เออ เดินช้าจังเลยเออ ฮัลโหล อยู่ไหนเอ่ยโอ้อารูมาแล้ว อารูมาแล้ว นี่ไง โอเค คราวนี้ก็สี่สี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราหาเลือดก่อนนิดนึงนะครับ ค่อยไปเติมเพื่อนนะ เก็บได้ไหมนะหวันว่าน ถ้าเก็บหวันว่านได้ก่อนจะดีมากเลยครับ เพราะอีกฝั่งจะไม่เหลือ damage แล้วนะครับ เอาเลยเอาเลยฟังโก้ก็ได้ เก็บตัวไหนก็ได้นะครับ สักตัวหนึ่งนะ เราจะได้เปรียบนะครับ ไปไหนล่ะพวก โอ้เอ็ดมือง้างเต็มที่เลย <laughs> แต่ไม่เป็นไร เรามีตัดฮิวนะเพื่อน เรามีตัดฮิวนะเพื่อน โอเค โอ้ กว่าจะจบ เกือบแพ้เอา <laughs> Google เด้ง โอเคครับเพื่อนๆ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Lancelot นะ ก็คือ เราไต่ใส่ไต่ skill เรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ damage เร่ง damage ของเราให้ได้เยอะสุดนะครับเพื่อนๆอืม ตอนนี้ก็เพื่อนฝั่งเราหลุดไปคนนึงนะครับ ก็เลยเล่นสี่ต่อห้ามันก็เลยลำบากหน่อยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นห้าต่อห้ามันก็จะเล่นง่ายกว่านี้นะครับ ดีนะที่เรากดมาสี่คนนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผม อืม คลิปต่อไปไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะครับ น่าจะเป็นปากิโต้หรือเปล่า damage ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตอนนี้ โอเค วันนี้ก็มีแค่นี้ครับเพื่อนๆ บ๊ายบายครับ เจอกัน
I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I find somebody else to love me one day. Yeah. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye.